สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทำสูตร เด่น2ตัวบนนะครับ จำนวน2สูตร ซึ่งเป็นสูตรระยะยาว เดินมาก็200 กว่างวด ทั้ง2สูตรเลย ครับ ไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณากัน นะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขยายอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากสูตรที่1ก่อน วิธีการทำนะครับ ก็คือใช้หลักแสน1ครั้ง ใช้หลัก10ท้าย2ตัว2ครั้ง ใช้หลัก10ท้ายครั้งที่2คูณกัน5ครั้ง ใช้หลักหน่วย โทษทีนะครับ ใช้หลัก10ท้ายครั้งที่1 5ครั้งใช้หลักหน่วย ท้ายครั้งที่1 2ครั้งใช้หลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก8ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งผมเขียนไว้แล้วนะ5บวก8ได้3 3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก7ได้2 2บวก8ค่าคงที่ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7สูตรที่1ได้0 1 2 3 4 5 7นะครับ ผลรางวัลออกมา2ตัวบน04เลขออก504นะครับสูตรที่1ได้0กับ4นะครับ ทั่วถัดมาได้7 8 9 0 1 2 4นะครับ ผลออก503ได้0งวดถัดมา5 6 7 8 9 0 2ผลออก3 3 6ได้6นะครับ ส่วนว่า ล่าสุดนะครับก็คือ ได้0 1 2 3 4 5 7ผลออก0 0ครับ อัตราเฉลี่ยนะครับหลัก10 16งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ ออกหลัก10 14งวดนะครับ ออกหลักหน่วย13งวด ออกหลัก10 14ออกหลักหน่วยใช่13 1 2 3 ออกหน่วย13ก็ถือว่าพอๆกันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะ ซึ่งเดินมาพอๆกัน สูตรที่2ใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลัก10ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้ง หลัก10หน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลัก ร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก4ได้3 3บวก6ได้9 9บวก8ได้7 7บวก4ได้1 1บวก1ได้2 2บวก7ได้9 9บวก4ได้3ได้3นะครับ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้0 0บวก1ได้1ได้3 4 5 6 7 0 1นะครับผลออก504ได้0กับ4นะครับงวดถัดมาได้0 1 2 3 4 5 7 8ออก503ได้0กับ3อีกงวดถัดมาได้6 7 8 9 0 3 4ออก3 3 6ได้3กับ6ครับส่วนงวดล่าสุดได้0 1 2 3 4 7 8ออก700ได้0นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันเลยนะเดี๋ยวงวดนี้นะทั้ง2สูตรเนี่ยชนกันเลขอะไรซึ่งเป็นให้เป็นตัวเลขเด่นของหลัก10หน่วยบนนะครับเลข2ตัวบนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราบวกกันเลยนะ5บวก0ได้5 5บวก0ได้5อีก5บวก8ได้3 3บวก6ได้9 9บวก8ได้7นะครับผลลัพธ์ได้7อีกครั้งนะ5บวก0ได้5 5บวก0ได้5อีก5บวก8ได้3 3บวก6ได้9 9บวก8ได้7นะครับค่าคงที่ได้7ถูกต้องนะ สูตรที่1ได้7ก็คือ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4สูตรที่1ได้7 8 9 0 1 2 4ต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2ใช้หลักแสน1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลักสิบ ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้ง หลักสิบหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้ง บวก4ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเขียนไว้แล้วนะข้างบน5บวก8ได้3 3บวก5ได้8 8บวก2ได้0 0บวก1ได้1 1บวก6ได้7 7บวก8ได้5 5บวก4ได้9 9บวก6ได้5 5บวก4ได้9อ่ะถูกต้องนะ ได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7สูตรที่2สูตรที่2ได้9 0 1 2 3 6 7นะ9 0 1 2 3 6 7เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันเลยนะว่าตัวชนเด่นของหลัก10หน่วยบน จะได้เลขอะไรนะ ชนกันที่เลข7เลข9เลข0เลข1เลข2 7 9 0 1 2ชนเด่น10หน่วยบน0 1 2 7 9ชนกัน5ตัวนะ ถือว่าเป็นเลขสายแข็งนะครับ200กว่างวดนะครับเดินมายังไม่เคยหลุดนะ จนที่0 1 2 7 9 2ตัวบน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่ไม่ชนแล้วเราจับคู่ไว้เป็นตัวรอง ถ้าเกิดเลข ตัวชนมันไม่เดินนะ ก็มีโอกาสที่จะมา2ตัวบน ในชุดที่ไม่ชนกันนะครับ สูตรที่1ไม่ชนกันที่8กับ4สูตรที่2ไม่ชนกันที่3กับ6จับคู่ก็คือ8 3 8 6 4 3กับ4 6ตัวชนวันนี้10หน่วยบน ทุกคนดูให้ดีนะ พยายามอย่าตัดทิ้งนะครับเพราะว่า0 1 2 7 9เนี่ย ชนกันหลายสูตรเลยใน2ตัวบนนะ ผมว่าโอกาสสูงมากที่จะมาเนี่ยนะ ก็คือถ้าใครไม่ชอบก็ ซื้อลองๆไว้ก็ได้เล่นลองๆไว้ก็ได้นะ แต่ชนกันเยอะเลยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเลข5ตัวเนี้ย จะติดใน2ตัวบน นะครับ ก็ลองเอาไปชนกับสูตรอื่นๆดูก็ไปดูย้อนหลังก็ได้ที่ผมทำไปเลขเด่น10หน่วยบนหรือเลขมาครบ2ตัวบน หรือเลขหลักเด่นหลัก10เด่นหลักหน่วย100กว่างวดนะระยะยาวลองไปดูกันก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางเดินข้างหน้ากันนะ สูตร1ได้7 2ได้9สูตรที่1ได้7ได้9 7 8 9 0 1 2 4สูตรที่2 9 0 1 2 3 6 7โอเคนะครับครบแล้วทั้ง2สูตร ดูชัดกันหรือเปล่า จะได้เห็นชัดกัน นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับทั้ง2สูตรเป็นสูตรสายแข็งเดินมา200กว่าบางสูตรก็200 240 50งวดแล้วผมใช้คำว่า220อัพก็แล้วกันนะครับผมไม่ชอบไปเวอร์ยาวเกินไปเอาแค่ว่า ประมาณนี้ก็คงจะ โอเคในการการันตีความแข็งของเขาได้นะมันอยู่ที่เราว่าเราจะ จับเลขเขาได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ยังคิดว่า มีความเชื่อมั่นว่าเขายังเดินต่อโดยเฉพาะ เนี่ยนะ โดยเฉพาะตัวชนตัวนี้นะ เนี่ย 01279เนี่ย ติดไว้ก็ดีนะครับเลข2ตัวบน นะครับ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ